ไฮทุกคน มื้อนี้เฮาก็จะมาผัดกะเพรากบให้ทุกคนได้กินนะจ๊ะ ใบกะเพราเฮาจะใส่แบบสะใจเลยทุกคน เพราะว่าไปซื้อนั้นใส่ไม่ถึง 10 ใบ ตอนไปซื้อก็อยากจะบอกแม่ค้าอยู่นะว่าพิเศษใบกะเพรา อันนี้ก็เป็นกบที่เฮาเลี้ยงเองนะทุกคน พอดีตอนไปเอาไม่ได้ถ่าย เพราะใช้คนอื่นไปเอาให้ อยากจะผัดใส่พริกดิบที่มันสุก พริกสดๆ ที่มันสุกน่ะ แต่ว่าเฮาไม่มี เฮาก็เลยใส่พริกแห้งที่มันสุกแทน แล้วก็ปรุงรสตามชอบเลย ใส่ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ แล้วก็ซีอิ๊วธรรมดา แล้วก็ใส่น้ำตาลไปหน่อยหนึ่ง ใส่ซอสหอยด้วยนะ แล้วก็คนๆ จนกว่ามันจะสุก จริงๆ มันสุกตั้งแต่เฮายังไม่ใส่เครื่องปรุงเลยแหละ ตอนนี้มันสุกแล้วแหละ ผัดไปจนกว่ามันเสา แล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไป จากนั้นก็คนๆ หน่อยหนึ่ง ใส่ใบกะเพราหลายขนาดนี้ก็อย่าว่าข่อยเด้อ ข่อยมัก ข่อยมัก เดี๋ยวใบกะเพรามันก็จะหยอบเองแหละ เห็นไหม มันหยอบลงแล้วทุกคน มันเหลือหน่อยเดียว จากนั้นก็ปรุงใส่ถ้วยใส่จานลงไปเลย นี่แหละผัดกะเพราของแท้ มันต้องใส่ใบกะเพราหลายๆ